สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล วันนี้ช่องสมาคมชาแนลมีเหรียญชนิด1 บาท ของรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญแปลก นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับ ข้อมูลอีกเช่นเคย ก่อนอื่นนะครับก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคมชาแนล ทางช่องสมาคมชาแนลก็จะได้ทำคลิป ใหม่ๆให้ เพื่อนๆได้รับชมกัน มาชมนะครับเหรียญนี้แปลกยังไง เหรียญนี้นะครับ จะเป็นเหรียญเนื้อเกิน นะครับ ดูตรงปลายปากกานะครับ ตรงชอช้าง จะมีเนื้อเกิน แล้วก็ ตรง ปลาย หางชอช้าง จะมีจุด เป็นตุ่ม อยู่หนึ่งตุ่ม หนึ่งจุด นะครับ สวยงามมาก ให้ดูใกล้ๆนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆ ครับ เนื้อเกินตรงชอช้าง แล้วก็หางชอช้าง ก็จะมี จุดอีก นะครับ สวยงามเลยทีเดียว เหรียญเนื้อเกินชนิด1 บาทจะพบเจอ มากที่สุดก็ปีพ.ศ. 2550 แล้วก็ปีพ.ศ. 2552 นะครับ นี่คือด้านหน้า ตรงชอช้าง จะมีความแปลก เนื้อเกิน แล้วก็มีจุด อยู่ที่ หางชอช้าง นะครับ ก็มาดูด้านหลัง ด้านหลัง ตัวเลข ของพ.ศ. นะครับ ก็จะ ตัวเลขจะแตก นะครับ ตัวเลขจะแตก 2555 ไอ้ 2550 นะครับ ตัวเลขจะแตก แล้วก็ จะ มีจุด อยู่ใต้ เลข2และเลข5ตรงทอทหารคำว่าบาทก็จะมีเนื้อเกิน ยอด ช่อฟ้าก็จะแตก ขอบเหรียญด้านใน ขอบเหรียญด้านในใต้ ฐานวัด ก็จะเป็นแตกๆสวยงาม นะครับ ก็เลยนำมาเสนอ ทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้ รับข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญแปลกที่ทางช่องสมาคมชาแนลนำมา ให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ